อื้อหือ สุดยอดป่าหน่อไม้ยามฝน อือ ขาวจั๊วะขาวจั๊วะขาวจั๊วะ สุดยอดหน่อบักใหญ่เลยสองหน่อนี่พอแกง ปาดตัวหน่อนั่งดินครับพี่น้องครับ สุดยอดหน่อใหญ่มากสองหน่อ โอ้หามวนแห้งครับมื้อนี้ สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับโอ้หลังจากบ่ได้ลงคลิปโดนเติบนะครับเกือบเดือนเลยทีเดียวนะครับมื้อนี้เลิกงามยามดีแล้วนะครับฝนตกลงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเทิงตกแล้วก็เทิงหนาวนะครับมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาสำรวจหน่อไม้กะสะนะครับบ่รู้ว่าสิมีบ่นะครับอันนี้ผมเข้ามาป่าบ่ใหญ่นะครับ อยู่ในป่าหน่อไม้แล้วนะครับเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งนำกันนะครับ ป่านี่ก็สี่ห้ากอไปนี่แหละครับเอาจังใดก็เป็นกำลังใจผมนำนะครับคอยหาไปเอาจังใดก็ไปเบิ่งนำกันครับผม สีชมพูครับพี่น้องครับหน่อนั่งดินสวยๆเลย อือหือ สีชมพูตรงๆนะครับ มาครับมาเบิ่งทางนี้ สวยงามมาก มันแหงหมดไงครับเข้าไปเบิ่งก่อนนี้นำกัน อืมห้อยคนมาหาอยู่ด้วยครับแต่ว่าแห่งโดนแล้วล่ะ เดี๋ยวนี่ครับ หนึ่งเนาะ สอง ไม่สองบ่ น้ำน้ำมันก็จะเป็นอีหยังที่คมมาก บ่ได้ใส่ถุงมือนั่น อยู่ข้างในเดี๋ยวค่อยจกเอา โอ้ย บ่ได้เลย อยู่ในแล้วก็ได้ นี่ อืม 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 โอ้ อยู่ข้างในบ่ได้เลยครับ หกลาย อันใดก่อไผ่ห่างค่อยติมี อันใดหนาๆบ่มีเลยครับ นี่ โอ้ยตื่นกันไปครับ โอ้ทางนี้ครับ มาทางนี้ครับอืม เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเลาะลงไปพุ่นนะครับ มีก่อหน่อไม้อยู่ ตามที่ก่อคอยหาไปครับ นี่โอ้อยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นพี่ ปึ๊บ ปีนกันไป ปึ๊บ นะครับเดี๋ยวย่างไปทางคุณครับ สิมีบ่ ต้นน้ำอ่ะ อ๋อ มีแต่น้ำครับ ต้น มันยาลาบเนี่ย แหนง อืม อืมแหนงนี่ แหนงหนึ่ง อืม อืมเขาเจ้าหาแล้วครับนี่ มีคนเข้ามาครับ อืม โอ้งามอยู่เด้ครับงามอยู่ก่อนนี่ ปาดอะญะอะญะ พี่ เห็นไหมครับอยู่พี่ อืม อืมพี่ บาด พี่ เดี๋ยวค่อยเอามีดซัวเอา อยู่ข้างในอีกครับ อ๋อเดี๋ยวขอไปหักทั้งเทิงก่อนมีบ่ สำรวจไป นี่เด้อครับ หาไปเพราะได้แกง อาจจะเป็น กอนี่น่าจะอยู่เลิกกว่าหมู่แล้วนะ มาเบิ่งทางนี้ครับโอ้มันหกแล้วครับผม ตั้งกล้องบ่ได้เลย สีชมพู นี่ แต่มีดก็ยังเข้าบ่ได้นะหักเอาแล้วกัน อืม อืม หักเอาโอ้พี่ครับ สีชมพูครับเห็นบ่บุตั้งกล้องไกล หกแห้งปลานี่ เขาบ่ค่อยได้ปานใด พี่ อืม กว่านี้ได้หลายมากครับ กว่าเดียว อยู่ข้างในครับ ว่าสิบ่เอามันหกหลายแต่ว่าก็อดบ่ได้เนาะมัน นองงามอยู่เอาไปเติมกัน ทางน้ำเข้าไป อืม น้ำยางคุ้ม มาคนเดียวหกแบบนี้ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยครับเด้อผู้ใดมักหาหน่อไม้ เบิ่งหน้าเบิ่งหลังดีๆครับ อืม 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 โอ้เขาเจ้ามาหากันเป็นหยัง นอนใหญ่ๆก็ได้ หักแหนงครับ หักแหนงหักแหนง นี่โอ้โหดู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  อยู่ข้างในเห็นบ่บุ ดีครับ รีดเขาบ่ได้ก็หักเอา อืม นี่ พอได้เติมกันไปสีชมพู งามแห้ง ปาดแหนงนี่ครับ งามแห้ง สีชมพู ลงมานี่ครับ สีชมพู โอ้ตัวเขามาเลิกอยู่ดิคนกับเขามาหาอยู่ครับริม ริมห้วยหลวง อืม พอมีแต่ห่างๆครับคนคนมาหาก่อนก็สิหลายอยู่ นี่ครับหมุนเข้าไปทางในเพื่อมีโอ้พี่เด็กครับพี่พี่พี่ สองนอครับสองนอสามนอ นี่ครับหลังจากที่ ถางเข้ามา หกหมาก อืม นี่ครับมีแต่หน่อไม้อ่อนๆครับหน่อนั่งดินกำลังเกิดใหม่ สวยงามมาก หน่อหนึ่ง ป่าใดที่บ่ค่อยมีคนเข้าครับน้ำแบบโคตรคมเลย นี่ ป้าดดูเมืองทางนี้พี่น้องครับ สองหน่อเลย นี่ นะ นี่ ป้าดว่ะ หน่อใหญ่เหี้ยงเลย สุดยอด มันอยู่นี่ครับ อืมหมานดูครับมามือนี้ เข้ามานี่แบบพ่อหลายหน่อมาก นี่ครับโอ้พ่อจะนอนยังไง อืมนั่งอันก็เอาบ่ได้มันอยู่เลิกหลาย อืม เอายากมาก นี่สุดยอด ต่อให้เบิ่งบรรยากาศข้างในดูหกบ่พี่น้องว่า ผมก็สิหมุนไปทางพุ่นละหมุนไปหมุนไปทางนั้นเป็นริมน้ำนะครับบ่รู้ว่าทางออกอยู่ไสน่าจะนี่ละเพราะว่ามันเดี๋ยวเห็นแก่งๆนะไหมจังหน่อยไหมไปทางนี่ละครับเอาไปเบิ่งนำกันมีบ่ก่อทางหน้าก็ได้เบิ่งทางนี้ครับโอ้ หลังจากที่หมุนเข้ามาพอนอนใหญ่เฉยเลย นอนในไล่ๆเบิ่งหน้าเบิ่งหลังให้ดีเบิ่งซ้ายเบิ่งขวานะครับมาคนเดียวแบบอันตรายมากนะเพราะว่าเอ่อหาอยู่ริมน้ำนะครับพี่น้องท่านใดมักหาหน่อไม้ เบิ่งให้ดี ฝนตกไหมแบบนี้ หลายเป็นหยัง <laughs> พี่น้องก็น่าจะรู้นะว่าผมหมายถึงหยังผมบ่อยากเอ่ยถึงมัน อยู่ข้างในนะ หนึ่งหนอผมจะจกออกมาหนอบักใหญ่เลยครับผมตั้งกล้องบ่ได้ อึ๊บ นี่เลย งามบ่ครับพุทธ ยอด ทางนี้มั้งดินแตกเหือบเลย นอนนั่งดินสีชมพู กำลังมุดออกมา นี่พี่ อือหือนอนใหญ่อยู่ตอนนี้ นะเบิ่งนำกันครับ นอนสีชมพู ไปครับวันนี้ก็จะมุดไปทางพุ่นแล้วคิดว่าน่าจะเป็นทางออกไปทางนั้น หมุนออกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวส่องก่อนครับอยู่ข้างใน มันหกหลายกับโอกาเขาวันไหนมันมืดแห้งครับ นี่นะผมเห็นนี่นะ มันแม่นนี่หลี อืม ทางก่อน เงียบเข้าไปอืม อืม อืม โอ้ ที่สองครับเพี่ย พี่ อืมแล้วพี่น้องก็สิว่าคือบ่เอาเสียมมาผมบ่ถนัดเสียมเลยครับเด้อคันเอาเสียมมามันก็จะคล่องแบบนี้ล่ะป่าได้หกๆเลยพี่งามแฮง อยู่ข้างในนี่ก็มีหน่อบักใหญ่เนาะบ่กล้าเข้าไป ดินคือแตกผู้นี้พี่อึบขวามึงดูโอ้แม่นอีหลีครับพี่ ปาดตัวนอนนั่งดินครับพี่น้องครับ ดังปังเลย ข้างในอันนี้ขออนุญาตหักกันแล้วกันครับ ปาดบ่ได้ดอกมันแคบหลาย ได้ทำใดก็เอาทำนั้นไป อยู่ข้างในครับนอนบักใหญ่เลย อ่ะตั้งไก่นี่เด้อครับเด้อ อือ อือก่อนนี่แบบคุ้มมากมีหลายนอครับนอมัน ก่อมันใหญ่ มีแต่นอใหญ่ๆ เราอ้อมไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับอีกห้วยหลวงอีกทางหนึ่ง สิมีบ่ อ๋อไปเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องครับ งามแห้งครับ สุดยอดนอใหญ่มากสองนอ โอ้หามวนแห้งครับมื้อนี้ สุดยอด ป๊าดครับมาเบิ่งทางนี้ครับ บ่คิดว่าสิมาพ้อแบบนี้เลย หน่อไม้แล้ง งามแห้งครับงามคูเลยดอกนี้ อื้อหือ สุดยอดป่านหน่อไม้ยามฝน อื้อหือ ขาวจั๊วะขาวจั๊วะขาวจั๊วะ สุดยอดหน่อบักใหญ่เลยสองหน่อนี่พอแกง จกเข้าไป เนาะผมหมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมาก็พอทางออกอีหลีครับป่านี้ เพิ่งเข้าเทื่อแรกเด้อครับเด้อบ่เคยหาจักเทื่อกายอยู่แต่ว่าบ่เคยเข้าจักเทื่อ สวย มาครับมาทางนี้ แบตผมก็จะเบิดแล้วครับ เหลือยี่สิบสองนะครับพอดีแล้วออกจากป่า งามงามครับเด้อ หักเอา ไปเบิ่งข้างในมันครับ หกมากเลย วางถุงผ้าไว้นะครับผมหมุนบ่ไหวถึงถุงผ้า อ้าปวดเอวขึ้นคือเก่า ที่พี่น้องหลายคนก็ถามเข้ามาเนาะผู้ใดติดตามผมแต่โดนๆถามว่าเศร้าปวดเอวไป ยังเด้อครับเด้อ เป็นกระดูกทับเส้นตั้งแต่ สองสามปีขึ้นหลังอยู่เนาะ ว่าท่านเศร้าดอกครับแต่ว่าก็ พออยู่ได้นะครับบ่ปวดแห้ง ผมไปหาหมอมาหาหมออยู่บันดุง ไข้แหน่จักหน่อย อืมอยู่ข้างในพุ่น สิจกได้บ่ อึ๊บ โอ้ แก ไปละโอ้พี่ อืม อืม มันก่อก็เป็นตะมีแต่มีก่อไผ่สั้นทางล่างอยู่แต่แห่งว่ามีซุ่มกระซุ่ม เดี๋ยวมันน่าจะออกอีกอยู่นะครับ ไปอวยขึ้นหาทางออกผมก็มาไก่พอสมควรเลยเด้มาเลิกมากเลยจอดรถไว้อยู่ไกลมาก ย่านรถเสีย จอดไว้ข้างทางนั่นแหละ อึ๊บ ได้เกือบเต็มถุงพายเลยมื้อนี้ผลงานมื้อนี้ครับ เดี๋ยว หาออกไปจักหน่อยเพื่อมันได้เนาะ มีทางออกคนละคือสั้นลง แบบนี้ หาทางออกมันน่าไปหนาแท้ ต้นอันนี้แบบปักแสบมากครับ ต้องตัดไป ปักแสบมาก อืม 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 ไป มาทางนี้พ่อไปจักหน่อยครับ ป้าตัวหาเกือบสุดตีนสะพานดีๆตัวนี้ ไปเบิ่งจักหน่อยครับเดี๋ยว อีกบ่กี่ก่อก็สุดแล้วพยางขึ้นแบบรถ ทางไป เกือบเที่ยงแล้วนะครับมาแต่เก้าโมง หาหน่อไม้ก็ได้หายากอยู่ มันหมุนบ่ได้นะมันหกหลาย เอาครับพี่น้องครับ หลังจากที่หมุนปลาแบบมาย่างไก่แห้ง น้ำก็บ่ทันได้กิน ออกมาจากป่าแล้วนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับฝากพี่น้องเบิดสุขุสุคนไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับฝากเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook ให้ผมนำนะครับเอาค่อยพ้อกันมื้อหน้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ